ใครที่ติดตามข่าว Paris Fashion Week นะคะ ในช่วงวันสองวันที่ผ่านมานี้ แล้วก็เป็น Blink ด้วย แอดบอกเลยก็คงจะได้เห็นทั้งน้องลิซ่า แล้วก็น้องแชงนะคะ หรือว่าโรเซ่ด้วย และทุกคนก็น่าจะเห็นความผิดสังเกตจากในภาพนี้นะคะ อันนี้ค่ะเป็น Korea Dispatch นะคะ เขาเอามาลงข่าว แต่ว่าเขาเอาภาพมาจาก แอล ยู เค บอกก่อนนะว่าเป็น แมกกาซีน L แต่ว่าเป็นของประเทศ UK นะคะคราวนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทุกคน ทุกคนคงจะจำช็อตนี้ได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีผู้หญิง สี่ คนอยู่ในรูปนะคะ และคนที่หายไปนั้นน่ะเขาเรียกว่าเป็น global brand am ด้วย นั่นก็คือโรเซ่นะคะ พักชายองของเรานั่นเอง หายไปจากภาพค่ะ ตอนนี้มันก็เลยเป็นประเด็นเดือดมากๆนะคะ เอ่อ ข่าวในเกาหลีเนี่ยเล่นกันหมดเลย โดยเฉพาะ Dispatch นี่ก็คือมาอย่างเร็วอย่างแรงเลยนะคะ เขาก็บอกว่านี่มันเป็นการเหยียดเชื้อชาติหรือเปล่า เพราะจริงๆภาพนี้เนี่ยสี่สาวเขาอยู่ด้วยกันใช่ไหม แต่ทำไมพอ แอล ยู เค เอามาลงถึงตัดโรเซ่ออก ทั้งๆที่โรเซ่เป็นคนสำคัญมาก แอดก็เข้าไปดูนะคะ โอ้โห มีการโพสต์กันแบบถล่มทลายเลย คราวนี้เนี่ย เอ่อ เรื่องมันก็ไปใหญ่ไปโตกว่านั้น คือในรูปเนี่ยนะคะ สี่คนก็มีทั้ง เอ่อ แฟนใช่ไหม ภรรยา จัสติน บีเบอร์ เนาะ แล้วก็มีนักร้องดังอีกคนหนึ่ง ซึ่งก็ถือว่า เออ เขาก็มาในยุคนี้อะนะ อืม นะคะ ก็คือ ชาลี เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ นั่นเองนะคะ ชาลี เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ เนี่ยก็คือคนที่นั่งข้างน้องแชง หรือว่าอยู่ในรูปเนี่ยก็คือเป็นคนที่ยืนริมชิดน้องแชงเลย แล้วประเด็นมันหนักหนา แล้วชีก็โดนทัวร์ไปลงอีกนะคะ เพราะว่าชาลีเองก็เอารูปเบื้องหลังมาลง และมันกลายเป็นรูปนี้ค่ะทุกคน ก็เลยมีคนสงสัยว่า เฮ้ย ทำไมต้องเป็นภาพน้องแชงตกแสงอย่างนี้ด้วยนะ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมว่าเธอลงเนี่ยตั้งใจเหมือนให้เห็นว่าผู้หญิงสามคนเนี่ยแสงลง แต่น้องแชงเนี่ยจะอยู่ในมุมมืดเลยเป็นเงาที่พาดผ่าน คราวนี้เนี่ยมันเกิดจากความตั้งใจหรือเปล่า ก็มีการตั้งคำถามกันแบบมากๆเลย ซึ่งตอนนี้ใน ไอ จี ของชาลีที่เธอเอาภาพนี้มาลงนะคะ ก็มีการโต้เถียงเดือดกันเป็นพันๆข้อความเลย แอดเข้าไปดูเนี่ย ตอนนี้มีการตีกันระหว่างแฟนคลับของโรเซ่นะคะ ซึ่งก็น่าจะเป็น Blink เนาะ แล้วก็แฟนคลับของชาลีเองแล้วนะคะ มีการมาถามกันว่าแบบ ผู้หญิงคนนี้คือใครเหรอ ก็คืออีกฝั่งก็ทำเป็นเหมือนแบบฉันไม่รู้จักอีกฝั่ง เป็นการเหยียดหยามกันว่าคนของฉันดัง อ่ะ อีกฝั่งนึงก็บอก อุ๊ย แต่ฉันก็ไม่รู้จักคนของเธอ เออ คนของฉันดังกว่าอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่ง แหม ก็พูดยากเหมือนกัน เพราะจะว่าไปแล้วเนี่ย ปีนี้ก็เป็นปีที่แชยองของเราเนี่ยโดดเด่นมากๆเลยนะคะ จนได้รับรางวัลถล่มทลายมากมายหลายหลาก เพลงก็ติดชาร์ตทั่วโลก จะบอกว่าไม่รู้จักน้องแชงเนี่ยก็คงไม่ใช่นะคะ มันก็เลยทำให้เกาหลีเนี่ยมองไปที่ประเด็นเหยียดเชื้อชาติ ก็คืออาจจะมองว่าเป็นเอเชีย เป็นเกาหลี ก็เลยไม่คบหรอ เออ ไม่คบหา ตัดรูปออกใส่เงาดำอะไรอย่างนี้ ตอนนี้มันก็เลยเหมือนเป็นการสาดน้ำมันเข้าไปในกองเพลิงเลยนะคะ ลุกไหม้กันเข้าไปใหญ่ นี่ <laughs> เฮ้ยอย่างนี้ล่ะเกาหลีโกรธได้ใช่ไหม คนของตัวเองถูกเหยียดเนาะ ก็ต้องเข้าใจกันบ้างนะคะ จริงๆไม่มีชาติใดในโลกหรอกค่ะที่อยากจะถูกเหยียดถูกไหม ซึ่งผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะคะ ที่ใส่เหมือนแจ็คเก็ตคลุมนะนะ อันนั้นโซอี้นะคะ คนนั้นก็เป็นแบบดาราฮอลลีวูดใช่ไหม เออ ก็สรุปก็คือซ้ายสุดนะคะ ภรรยาบีเบอร์ นางแบบ มีนางแบบ มีดารา แล้วก็มีศิลปินนักแต่งเพลง แล้วน้องแชงก็เป็นศิลปินนักแต่งเพลงเหมือนกัน อืม ก็ไม่รู้ว่าแหมมีการแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ เออ ชนกันหรือเปล่าอ่ะ ด้วย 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 ด้วยตำแหน่ง ด้วยความดังก็จะมีแบบเมเมกันหรือเปล่า อันนี้แอดไม่รู้นะ ในฐานะตัวศิลปินไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ชยองนี่ก็ดูเหมือนไม่มีพิษภัยนะนางก็แบบน้องก็นั่งยิ้มอะไรของน้องไปตามเรื่องตามราวนะ ใส่ชุดนอนไปงานนั่งยิ้มอะไรกันไป <laughs> อันนี้แซวเนอะเอ็นดู คือ คราวนี้แอดก็เลยเข้าไปส่องหน้าชาลีอีกรอบหนึ่งนะคะใน ไอ จี ปรากฏว่ามันมีเรื่องราวอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ เล่าให้ฟังแล้วทุกคนช่วยคิดหน่อยว่ามันยังไงกันแน่นะ เรื่องก็มีอยู่ว่าคือไอ้ภาพทั้งหมดที่ชีลงใน ไอ จี อะเนาะ แบบภาพที่น้องอยู่ในเงามืดนู่นนี่นั่นน่ะ นางก็โพสต์ใน ไอ จี เลย ก็คือโพสต์ตัวภาพหลักเลยเนี่ย ตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบ กว่าชั่วโมงที่แล้ว ก็คือเป็นบรรยากาศในช่วงที่แบบกำลังมีงานหรือหลังเสร็จงานเลยปุ๊บก็โพสต์นะคะ แต่ล่าสุดจ้า ไอ จี Story นะคะ มีภาพน้องแชงฉ่ำแล้วเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เขียนชัดเลย ชาลี X โรเซ่ อะไรแบบนี้ แต่ความน่าสนใจคือเมื่อ เก้า ชั่วโมงที่แล้วจ้า ก็ไม่รู้ว่าการโพสต์ภาพนะคะ ทั้งภาพคู่ด้วยนะ อ่า แล้วภาพกลุ่ม สี่ คนด้วย อ่า แต่อันนี้มีภาพกลุ่มนะ มันเกิดขึ้นหลังจากโดนถล่มหรือเปล่า ซึ่งคาดเดาว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ เพื่อยุติพายุคอมเมนต์นั่นเอง เพราะว่า บลิงมหาศาลมากนะคะ คราวนี้ทุกคนคิดว่ายังไง ชีตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ แต่ที่แน่ๆคือตอนนี้กู้วิกฤตแล้วจ้ะ เอารูปคู่กับน้องแชงมาลงเป็นการด่วนเลย อันนี้คือใน part ของศิลปินนะคะ ซึ่งนางก็แก้ภาพลักษณ์ไป ตั้งใจหรือเปล่าไม่รู้ แต่แก้ภาพลักษณ์เรียบร้อยแล้ว แต่ แอล ยู เค เนี่ยน่าจะเอาไม่อยู่จริงๆก็เนาะ อืม ยู เค อ่ะก็ ก็ไม่รับใครง่ายๆ แต่ว่าสุดท้ายตอนนี้ก็เป็นประเด็นแล้วแหละว่าเหยียดสีผิว เหยียด อยากจะสีผิวก็ไม่ได้ บ้านน้องแชงก็ขาว ก็เรียกว่าเหยียดเชื้อชาติ เอาแบบนี้ดีกว่านะคะ อืม คือสื่อใหญ่ แอล ยู เค ที่เป็นประเด็นดราม่าอยู่ตอนนี้นั่นเอง อ่ะ ทุกคนคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างนะคะ สงสารก็แต่ชายองรู้เรื่องก่อนหรือเปล่าเถอะว่าเขามีดราม่านะคะ วันนี้แอดไปแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้ะ